เราต้องต้องทิ้งอะไรไว้บ้างเวลาเราไปลงหางาน
ชื่อกับเบอร์โทรค่ะ
แค่นั้นใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็มี
มีในกลุ่ม
มีค่ะมี
ประมาณเยอะไหม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะพี่พิมพ์ทิ้งไว้แล้วก็ก็ทิ้งไปเลยไม่
หลายพี่พี่พิมพ์ไว้หลายที่ไหม
ไม่ทักมาก็วันที่สิบเอ็ดเหมือนกันช่วงช่วงเช้า
พี่ทักสมัครงานเข้าไปอะวันนั้น
อ๋อสมัครงานนั้นใส่ชื่อไว้ในเฟซใส่ไว้ไลน์
วันที่เท่าไหร่ พอหลังจากหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดร้อยแปดร้อยค่าอะไรครับ
ก็เลยบอกว่าพอโอนกันครั้งสุดท้ายเนี่ยโอนสุดท้ายแล้ว
เห็นไหมตอนเนี้ยพอเจอแสนไปปุ๊บสี่หมื่นยังโอนต่อ
ก็มันยังเด้งขึ้นว่าราคาสินค้าเรายังสู้ได้อยู่อย่างเงี้ยก็สู้ได้ก็เออเหลืออีกสาม
ก็คือสี่หมื่นพี่ก็โอน
เหลืออีกไม่กี่บิลแล้วจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ห้าหมื่นเจ็ดก็ยังโอนอยู่มีการถามด้วยว่าทำไมเรายังไม่ได้เงินออกมาอีก
ค่ะ เขาเขาบอกยังไม่ครบนะคะก็ตอนนี้ก็ประมาณบิลที่สามสิบเขาบวกบิลแรกสิบก็พี่ต้องทำทั้งหมดสี่สิบถูกไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็บิลประมาณสามสามหกสามเจ็ดอะไรเงี้ย
อ่าทำไมอันนี้เป็นแสนหนึ่ง
ก็สามสามหกแล้วคือใกล้ๆมีความสุขใกล้จะจบภารกิจแล้วใช่ค่ะก็เลยโอนโอนแล้วทีนี้พอมาถึงบิลที่สามเก้าเนี่ยบิลที่สามเก้าที่ราคาสินค้าแปดแสนเนี่ย
ใกล้จะสี่สิบบิลแล้ว อ่า
พี่ก็ติดแล้วไงพอพี่บอกพี่จะเอาเงินคืนเขาบอกพี่ต้องเสียค่าปรับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
อืม
แล้วพี่บอกพี่ไม่มีแล้วเขาก็เนี่ยในไลน์เขาก็ไม่คุยไปเลยเขาก็เงียบไปเลยแล้วพี่บอกพี่จะไปแจ้งความเขาก็เงียบไปเลยทีเนี้ยมีหมายอายัดมาก่อนหน้านี้แล้วสี่ห้าฮะ
อืม อืม โรงพักอะไรโรงพัก
สนพระโขนงค่ะว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็สมมุติว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่าเงินเราไม่พอ
อ่า
เดี๋ยวมันก็จะบอกว่าให้เราเติมเงินก็คือเอาชื่อกับเบอร์โทรไปลงไว้ในเว็บหาหางานพาร์ทไทม์ทำแล้วทีนี้ก็มีคนทักมาในไลน์ว่าอยากได้มีอยากมีรายได้ไหมต่อวันต่อไม่กี่ชั่วโมงก็มีรายได้เข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันในไลน์เขาก็เลยให้โอนเงินแบบลงทุนครั้งแรกหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จับคู่สินค้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีแต่เพิ่มเงินเรื่อยๆทีนี้มีแต่เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดจนเราก็ต้องตามเพื่อเราจะเอาเงินเราคืนให้ได้อะเพื่อเพื่อตามที่เขาบอกว่าต้องทำภารกิจให้จบเพื่อจะได้เงินคืนแต่ทีนี้มันไม่จบสักทีหนึ่งมีแต่ต้องจ่ายเงินอย่างเดียวในบาร์โค้ดที่เขาให้มาเนี่ยค่ะหน้าหน้าเว็บเขาเนี่ยเติมตลอดตลอดเติมจนจนเท่ากับราคาสินค้าที่เขาเด้งขึ้นมาว่าราคาสินค้าเท่านี้เราจะได้คอมเท่านี้สมมุติหมื่นหนึ่งเราจะได้คอมห้าร้อยสองหมื่นก็ได้คอมพันหนึ่งมันจะมีค่าคอมมิชชั่นมาล่อไว้ข้างๆว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะแล้วก็แต่ต้องทำให้จบถึงจะได้เงินอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นก็คือคิดอย่างเดียวต้องตามเงินเราคืนมาให้ได้แต่ทีนี้พอภารกิจมันราคาสูงขึ้นเพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เอาขึ้นไม่ได้แล้วคือไม่มีเงินเติมแล้วอะก็เลยไม่จบมีแต่เงินเราค้างอยู่ทีนี้
แล้วเราเสียเงินไปเยอะไหมฮะคุณ
สี่แสนสองค่ะ
โอเคนะ
ใช้เวลานานไหมครับที่เสียไปสี่แสนสอง
ไม่ไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงอะค่ะ